มีคำพูดถึงเรื่องของการที่ ระบุนะครับว่าการ ประวัติศาสตร์การปกครองของไทยเนี่ยอำนาจการปกครองเป็นของพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์พูดไปตอนต้นนะแล้วถ้าอย่างนั้นในรัฐธรรมนูญเราก็เขียนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย มันก็ขัดแย้งกันอยู่อันนี้จะเรียกว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญไหมฮะอาจารย์
เห็นไหมคะก็เนี่ยมันก็คือขัดเลยอ่ะคือเราก็รู้สึกเนี่ยศาลครั้งเนี้ยมันเป็นการลากเอาประชาชนเนี่ยย้อนกลับไปนะคะบอกว่าเฮ้ยอำนาจการปกครองอำนาจอธิปไตยมันไม่ใช่ของแกนะมันเป็นของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดนะแล้วแถมก็จะบอก กันไว้อีกนะว่าต่อในอนาคตก็ต้องเป็นของต่อไปแล้วเนี่ยมันคือการที่มันตีความไปได้แหละว่าการวินิจฉัยลักษณะเนี้ยมันขัดต่อระบอบที่เป็นอยู่ซึ่งเป็นระบอบประชาธิปไตย นะคะอีกอันนึงจริงๆมันมีอีกอันนึงด้วยนะคะคุณจอม
อืม
ขออภัยมันมีเสียงไก่เข้ามาเนาะ
อะไรครับ
<laughs> มันมีอีกประโยคนึงด้วยนะคะที่อันนี้ชี้เอาไว้นะคะว่า ศาลเนี่ยเอามาตรา6อ่ะเอาการที่บอกว่าที่ไปเสนอแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา6เนี่ยเป็นการล้มล้างด้วยอ่ะ นะคะอันนี้เราเห็นว่านี่คือการตีความที่เกินเลยไปเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์แล้วก็ดูเจตนารมณ์ในปัจจุบันของมาตรา6เนี่ย เราจะพบเลยว่ามาตรา6เนี่ยมีเป้าหมายในการที่จะห้ามไม่ให้มีการฟ้องร้อง ดำเนินคดีไม่ว่าคดีใดนะคะกับพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เป็นการแค่เพียงเราขอวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการเนี่ยเสนอให้ปฏิรูปเราไม่ได้ไปฟ้องร้องเราไม่ได้ไปอะไรท่านนะคะแต่ว่าศาลพยายามจะตีความไปว่าเป็นการล่วงละเมิดไม่ได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะให้ปฏิรูปให้เปลี่ยนแปลงให้ทำอะไรก็สุดแท้แต่ เป็น6ทั้งสิ้นซึ่งอันนี้เราคิดว่านี่คือการเกินเลยไปกว่าตัวรัฐธรรมนูญนะคะ
ในเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยคือดูเหมือนว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยมีการขัดแย้งต่อหลักการสำคัญหรือเจตจำนงหรือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายแม่เนี่ยอยู่หลายเรื่องเหมือนกันในอันคำอธิบายอันหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่า คือการให้พระมหากษัตริย์เป็นผู้มีอำนาจเนี่ยแล้วก็ใช้อำนาจนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจตามที่ได้พูดไว้ตามที่คำวินิจฉัยของศาลได้ระบุไว้เนี่ยการที่ให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจทรงใช้อำนาจและทรงไว้ซึ่งอำนาจเนี่ย มันจะทำให้พระมหากษัตริย์เป็นกลางทางการเมืองได้อย่างไร ใช่ไหมฮะ เพราะว่าคือคำว่าพระมหากษัตริย์ใช้อำนาจก็แสดงว่าพระมหากษัตริย์ก็ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ใช่ไหมแล้วก็ถ้างั้น สถานะของพระมหากษัตริย์ก็ไม่เป็นกลางทางการเมือง ใช่ไหมแล้วถ้าอย่างนั้น แล้วเราก็คือนี่คือการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ชัดเจนนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่น ผม
คือเราให้คุณจอมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ให้คุณจอมพี่สมยศตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเอาคำวินิจฉัยเนี้ยไปเปรียบเทียบกับคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้คดีก่อนหน้านี้คดียุบพรรคไทยรักษาชาติจำได้ไหม
ได้ครับอ่าฮะ
อันนั้นจะมีเรื่องประเด็นเรื่องการล้มล้างการปกครองเหมือนกันถูกไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชี้ไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง
เป็นกลางทางการเมือง
ไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้เราต้องคงสถานภาพไว้แบบนั้นแต่พอ
ใช่ครับ
คำวินิจฉัยรอบนี้ กลับบอกว่าทรงไว้ซึ่งอำนาจการปกครองทุกอย่างเป็น
เป็นผู้
เห็นไหมคือ
ทรงใช้อำนาจ
ย้อนแย้งกันเองมันขัดแย้งกันเองโดยองค์กรเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ <laughs> ใช่
นะคะ
อืม เออ แล้วทีนี้แล้วทั้งนั้นเราจะมีองค์กรไหนที่จะบอกว่าเฮ้ยนี่มันย้อนแย้งขัดแย้งกันเองแล้วเป็นการทำนี่คือการหักล้างหรือนี่คือการล้มล้างการปกครองด้วยซ้ำเนี่ยการวินิจฉัยของศาล
กำลังคำวินิจฉัยตัวเองด้วยค่ะของ
ก็เลยทำให้งงกันไปใหญ่ว่าตกลงจะเอาหลักอันไหนโดยองค์กรเดียวกันแต่ว่าคำวินิจฉัยออกมาในแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันสักอย่าง อาจารย์มันจะมีทางออกอะไรไหมเนี่ยกับไอ้เรื่องเนี้ย
ไม่มีทางออกมันไม่เห็น
ไม่เห็นทางออกเลย
หมายไม่เห็นทางออกถ้าเรายังมีสถานการณ์แบบนี้อยู่ต่อไปเรายังมีองค์กรที่ใช้อำนาจแบบนี้ นะคะก็อ้างอิงการใช้อำนาจที่เราอ่ะพูดเขียนอยู่ใน Twitter หลายหลายหลายอันนะคะที่เราบอกว่าจริงๆอันนี้เราอาจจะสามารถพูดได้เลยว่ามันคือ judicial coup d'etat คุณจอมมันก็คือการยึดอำนาจของประชาชนอีกรอบหนึ่งอ่ะ นะ
ใช่
เอาไปโดยฝ่ายที่อ้างอิงการบังคับใช้กฎหมายฝ่ายตุลาการซึ่งมันน่ากลัวมันน่ากลัวจอม
ครับครับครับ เนี่ยประเด็นพวกนี้มันก็เลยนำไปสู่ว่าเอ๊ะแล้วจะเอากันยังไงต่อการเคลื่อนไหวก็จะหยุดไปเลยไหมซึ่งแน่นอนประชาชนไม่หยุด แต่ในส่วนของผู้ร้องเองเนี่ยเขาก็มีการตั้งคำถามมายังกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะ แหม ข้อเสนอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนจะได้อะไรทำไปเสนอไปเรียกร้องไปหรือแม้แต่เรื่องของการยกเลิก112ก็เหมือนกัน พี่สมยศจะอธิบายอย่างไรประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการที่จะ เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และยกเลิก112ครับ
สังคมไทยก็จะได้ มีสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น เมื่อมีส่วนร่วมทางการเมืองแล้วเนี่ย การ จัดสรรอำนาจการจัดสรรทรัพยากรในประเทศนี้เนี่ยก็จะ มาสู่ประชาชนอย่างเป็นธรรมมากขึ้นนะครับซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ย เราไม่มีเงิน ที่จะ ลดค่าเทอมให้นักเรียนนักศึกษาที่ กำลังเรียนหนังสืออยู่จนกระทั่งมากมายต้องออกจากระบบการศึกษาไปเพราะไม่มีตังค์ หรือว่า คนแก่มีเงินดำรงชีพเพียงแค่วันละ20 บาทหรือเดือนละ600 บาทอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราไม่มีตังค์ที่จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ หรือเป็นหลักประกันให้พวกเขาได้เนี่ยเพราะว่า งบประมาณเราจำกัดใช่ไหมฮะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยถ้าเราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองในการกำหนดองค์กรทางการเมือง กำหนดสถานภาพบทบาทของกษัตริย์ งบประมาณที่ใช้ ในการ ดูแลรักษาสถาบันกษัตริย์เนี่ย ขนาดไหนเหมาะสม
อืม
จะกำจัดการทุจริตคอร์รัปชันในการใช้จ่าย ที่ ไม่ได้ถูกตรวจสอบในการใช้เงินงบประมาณเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เราดำเนินงานเนี่ยก็เพื่อ ให้เราไปสู่ ประชาธิปไตยแล้วก็มีสิทธิเสรีภาพซึ่งนั่นจะทำให้เราเข้าไปกำหนดชะตากรรมของตนเอง ในอนาคตหรือการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่ อยู่ในระบอบประชาธิปไตยและอันนั้นทำให้เราเกิดการ เข้าไปตรวจสอบองค์กร ตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นประมุขของรัฐหรือฝ่ายบริหารหรือรัฐสภา หรือการใช้จ่ายงบประมาณทางด้านการทหารทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันจะนำมาสู่การแก้ปัญหา
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราในระยะยาวได้
ใช่ใช่คือในสภาเองก็สามารถที่จะตรวจสอบการใช้งบประมาณในทุกๆองค์กรได้หมดไม่เฉพาะว่าต้องห้ามแต่เรื่องของกษัตริย์หรือกองทัพอะไรพวกนี้อันนี้ก็แล้วงบประมาณเหล่านี้ก็จะถูกจัดสรรไปในลักษณะที่เกิดประโยชน์กับประชาชนสังคม
ครับ ตัวอย่างรูปธรรม
ได้
ก็คือกรณีคุณธนาธรเนี่ยพูดเรื่องวัคซีนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วการพูดของคุณธนาธรเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนประเทศชาติเลยนะฮะในเรื่องของการจัดหาวัคซีนที่เพียงพอ หรือมีคุณภาพที่ดีพอในการดูแลเรื่องโควิดเนี่ยแต่ปรากฏว่า คุณธนาธรถูกฟ้อง112เนี่ยนะฮะก็ปิดปากคุณธนาธรและคุณธนาธรตอนนี้ก็ ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรได้มากไปกว่านี้นะครับความเสียหายก็เลยเกิดขึ้นกับประชาชน
ใช่ครับ
อันนี้ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่ว่าจัดการกับ112ครับ
ชัดเจน ใช่ครับอาจารย์สาวิตรีท่านในแง่ของข้อกฎหมายประเด็นถ้าอาจารย์จะตอบด้วยก็ยินดีในเรื่องของข้อของผู้ร้องหรือฝ่ายที่เป็นคนร้องเรื่องนี้ก็คือว่า ทำไมไม่ทำเรื่องอื่นมาเสนอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกในสังคมทำไมกฎหมายมันมีคือมีแปรอยู่ถ้าคุณไม่ทำผิดแล้วคุณจะกลัวกฎหมายทำไม เออ จะอธิบายอีกทีว่า ยังไง
คือเราเห็นคนพูดแบบนี้เยอะนะแล้วก็ที่น่าตกใจมากคือบางทีก็มีนักกฎหมายด้วยนะคะที่พูดแบบนี้
ครับ
ที่บอกว่าคุณไม่ทำผิดคุณไม่คิดจะทำผิดคุณจะกลัวกฎหมายทำไม
พูดมา
มันต้องชี้ให้เห็นค่ะว่า อย่างนี้คุณต้องลองไปดูว่าการที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดีกันนะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่ถูกแจ้งความเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนมันชี้ได้เลยว่าเขาต้องการทำผิดบางทีมันเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ย มันไม่ได้ที่จะเข้าข่ายเลยแต่คุณก็ยังถูกฟ้องนึกภาพออกไหมคะคุณจอม คือ
อ่าใช่
เขาไม่ได้คิดจะทำผิด แต่คุณน่ะไปใช้กฎหมายเนี่ยไปกล่าวหาเขาเองว่าเขาทำผิด
อืม
เช่นเขาแต่งตัวเขาทำนั่นทำนี่เขาทำปฏิทินเขาทำนั่นทำนี่เนี่ยเขาไม่ได้คิดจะทำผิดอะไร
อืม
แต่สุดท้ายคุณก็ไปใช้112ในการฟ้องคดีเขางั้นไอ้คำอย่างเงี้ยไอ้กะแบบนี้มันไปไม่ได้ที่ว่าไม่คิดจะทำผิดก็ไม่เห็นต้องกลัว
อืม
บางไม่ได้คิดจะทำผิดเลยไปเหยียบเหรียญไป ตะครุบเหรียญเข้าไปเอาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสัญลักษณ์คุณก็ไปบอกแล้วเนี่ยเขาผิด112พอผิด112ปุ๊บมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาก็จะถูกจำคุกเขาจะถูกไม่ปล่อยชั่วคราวถูกไหมคะก็คือถูกคุกไปก่อนเกิดต้นทุนในการสู้คดี อย่างเงี้ยเราใช้ตรรกะแบบนี้ไม่ได้นะคะเราจะไปบอกว่าคนทุกคนที่ถูกแจ้งความเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนผิดมันไม่ได้ อย่างนี้แสดงว่าน่ะ ไม่ยึดถือหลัก presumption of innocence ถูกไหมคะคุณต้องคิดว่าเขาบริสุทธิ์ก่อนจนกว่าจะมีคำตัดสินอย่างเงี้ยคุณบอกเฮ้ยคุณไม่คิดทำผิดคุณไม่ต้องไปกลัว
อืม
ไอ้ที่เขาถูกฟ้องกันเขาถูกแจ้งความเนี่ยนะคุณลองไปดูซะก่อนว่าจริงๆอ่ะเขาเข้าข่ายเป็นความผิดหรือเปล่า
อืมครับ
ดีกว่าคือเราอยากจะอธิบายแบบนี้ง่ายๆนะคะที่แบบว่า
อืม
มันไม่ใช่ นะคะ ไม่ใช่ว่าคนที่ถูกฟ้อง112ทุกคนคือเขาคนที่เขาจะคิดจะทำผิดอย่างนั้นจริงๆแต่
อืม ครับ
มือทางการเมือง
ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นคำวินิจฉัยแบบนี้มันจะยิ่งทำให้การเมืองนับจากนี้ไปก็จะเริ่มรุนแรงมากขึ้นใช่ไหมฝ่ายประชาชนเองก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วคำวินิจฉัยแบบนี้
เพราะว่ามันคือการราดน้ำมันลงบนกองไฟอะค่ะ
อืม
คือที่คุณจะหันหน้ามาคุยกันหาทางออกหา solution ร่วมกันว่าควรจะปรับแก้ปรับเปลี่ยนตรงไหนได้บ้างไหมนะคะเกิดการประนีประนอมกันเกิดให้มันยุติข้อขัดแย้งต่างคุณกลับยิ่งโหมกระพือนะคะราดน้ำมันลงบนกองไฟว่าไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่แกพูดทั้งหมดมันเป็นความเท็จมันนั่นไม่นี่คุณไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนอะไรเลยคุณไม่พร้อมที่จะฟังประชาชนเลยแต่คุณกลับมาชี้หน้าประชาชนว่าประชาชนไม่ฟังใครเลยถูกไหมคะคุณไปละเมิดคนนั้นไม่ฟังเสียงฝ่ายตรงข้าม อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือการผลักอย่างที่พี่สมยศบอกคือมันคุณไปผลักให้เขา ทางตันอะ
อืม
คือการจนหนทางไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยเราคิดว่าอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะคะว่าถ้าหากไปเปรียบเทียบกับ10 ปีที่แล้วเนาะที่มีการเรียกร้องให้แก้ไขเนี่ยอันนั้นเราปัดตกกันถูกไหมคะ ที่เสนอรายชื่อไปเนี่ยไม่มีโอกาสเข้าสภาเหมือนกันโดยถูกปัดตกไปตอนนั้นเราก็ยังทำอะไรได้ไม่มากเลยเราก็เต็มที่แล้วก็ออกมาร้องนิดๆหน่อยๆไม่มีกำลังพอที่จะไปสู้รบอะไรอีกแต่ครั้งนี้เราคิดว่า ทางฝั่งประชาชนเองทางฝั่งน้องๆนะคะนักเรียนนักศึกษาที่คุณบอก เราว่าเขามีพลังอะเราคิดว่าเขาคงไปต่ออย่างที่พี่สมยศบอกอะคือเขาไม่หยุดอะคือพูดง่ายๆว่าเกาะ112จะไม่ใช่เกราะกำบังของคุณอีกต่อไปหรือว่าไอการใช้กฎหมายกดปราบแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะปิดปากประชาชนได้อีกแล้ว เราคิดว่ามันน่าสนใจติดตามต่อค่ะว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ
ซึ่งเรามันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
พี่สมยศในส่วนของประชาชนถึงอย่างไรดูเหมือนจะไม่ค่อยจะกลัวต่อคำวินิจฉัยนี้แต่ นักการเมืองพรรคการเมืองนี่ดูเหมือนจะกลัวแน่ๆ ที่จะไม่เอาเรื่องนี้เข้าสู่สภา และไม่คุยเรื่องนี้อีกเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจะเรียกร้องกดดันต่อนักการเมืองยังไง
<laughs>
เออ
ไม่มีความรู้เลยนะครับเรื่องพรรคการเมืองเนี่ย <laughs> ว่า
เพราะว่า แล้วอาจจะใช้คำวินิจฉัยนี้เป็นข้ออ้างในการที่ไม่แตะเรื่องนี้เลยก็ได้อาจารย์ให้คุณหมออาจารย์
เป็น
ถ้างั้นจะยังไงฮะถ้ามีพรรคการเมืองบอกว่าถ้าอย่างนี้เราไม่แตะเพราะคำวินิจฉัยออกมาแล้วแตะแล้วเราก็เสี่ยงถ้าเขาอธิบายแบบนี้เดี๋ยวเราก็หมด
เราเชื่อนะ เราเชื่อว่าจะมีบางคน
บาง
อ้างแบบ
บางพรรคบางคนอ้างแบบนี้
พรรคบางคนเพราะว่าตอนนี้ก็มีแบบปัจเจกออกมาก็มีเหมือนกันถูกไหมคะพวกนักการเมือง
ทีนี้
แล้วก็มีบางคนที่จะอ้างแบบนี้จริงๆซึ่งอันนี้ก็ ลำบากมากนะคะก็อาจจะต้องประชาชน
เพราะว่าจริงๆแล้วการเอาประเด็นนี้เข้าคุยในสภานั้นมันเป็นทางออกที่สันติวิธีที่สุดแล้วอ่ะ ใช่ไหมทีนี้ถ้าไม่ให้พูดในเวทีที่สันติแบบนี้มันก็ทางเดียวก็คือต้องลงลุยกันบนถนนต่อไปทีนี้ฝ่ายการเมืองเขาไม่สนใจถ้างั้นก็ต้องเดินหน้าลุยกันต่ออย่างเงี้ย ครับ
คือพรรคการเมืองที่มีความกลัวขาดความกล้าหาญเนี่ยนะฮะ แล้วไม่ทำหน้าที่ความเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะสุดท้ายพรรคการเมืองเหล่านี้นะที่จะเจอชะตากรรมที่เลวร้ายมาเกือบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะฮะถ้าคุณดูเขาก็โดนยุบมา3 ครั้งทั้งที่เขาเป็นพรรคการเมืองที่
เข้าใจฮะเข้าใจ
ที่สงบเสงี่ยมเจียมตัว
ใช่
แล้วก็พยายามอยู่ในกรอบ
อืม
อยู่ในการ คือพยายามที่จะไม่ยุ่งไม่แตะต้องปัญหาอะไรเลยนะฮะ เขาก็โดนมา3 ครั้งนะฮะหัวหน้าพรรคอย่างคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณก็ไม่ได้กลับประเทศไทย
ครับ
ต้อง ตายต่างแดนแน่ๆอะไรเงี้ยแบบ
ครับ
มันหรือแม้กระทั่งพรรค ก้าวไกลอนาคตใหม่นี่เขาก็ตั้งต้นด้วยความกลัวแล้วเขาก็จบลงด้วยความกลัว
แล้วก็จบลงด้วยการถูกกระทำอยู่ดี
ถูกกระทำอยู่ดีฮะมันเสียของมากในการเป็นพรรคอนาคตใหม่เป็นก้าวไกลแล้วผมคิดว่าน่าจะ ให้บทเรียนกับพวกเขาอยู่เหมือนกันว่าเขาอยู่ด้วยความกลัวเขาก็จะจบลงด้วยความกลัว
อืมครับซึ่งก็ ไม่รู้นะก็เป็นการพิสูจน์เหมือนกันว่า จุดยืนของพรรคการเมืองเองที่จะรักษาวิธีทางประชาธิปไตยเนี่ยจะเข้มแข็งกว่าประชาชนไหมหรือสุดท้ายประชาชนก็เป็นผู้ที่ต้องออกมา ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมากกว่าที่จะให้กลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนไปสู้อันนี้ก็คงต้องพิสูจน์กันอีกทีสุดท้ายคำวินิจฉัยครั้งนี้อาจารย์มี คำ ข้อคิดเห็นสรุปอย่างไรหมายถึงว่า มีความคิดเห็นสุดท้ายส่งท้ายอย่างไรสำหรับการคุยวันนี้ครับ
โอ้โหคุณจอมเรา speak late มากค่ะ
ได้นะเพราะว่ามันถามไงเหมือนกันเพราะว่ามันมีทางมันเป็นทางจุดที่แบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะมันเป็นทาง คุณเป็นศาลรัฐธรรมนูญที่แล้วศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในการที่จะพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญเลยนะดูเหมือนจะเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐธรรมนูญในหลายกรณีพยายามที่จะอุ้มชูปกป้องคนที่
คือ
ทำรัฐประหารด้วยซ้ำไปหรือกลุ่มคนที่ต้องการจะใช้อำนาจในวิธีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตยด้วยซ้ำไปอ่ะ ไม่รู้จะ
ตอนเนี้ย
ทำไม
คุณจอมเราคิดคือมีหลายคนนะคะที่ ก็ออกมาเนาะหลังจากมีคำวินิจฉัยเสร็จก็ออกมาบอกว่า เขาไม่แปลกใจคือเขาบอกว่าเขาไม่แปลกใจกับคำวินิจฉัยที่มีผลแบบนี้
ครับ
ใช่เราเห็นด้วยนะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจคือเราคาดการณ์ได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
แต่ที่แปลกใจคืออะไร
แต่ว่า โดยส่วนตัวเราเห็นว่า แต่คำวินิจฉัยครั้งนี้จริงๆส่งผลสะเทือนเยอะนะคะแล้วก็กว้างขวางด้วยนะคะซึ่งมัน คือครั้งก่อนๆมันอาจจะส่งผลต่อบุคคลถูกไหมคะส่งผลต่อพรรคองค์กรพรรคส่งผลต่อ อดีตนายกรัฐมนตรีหลายๆคนถูกไหมแต่ครั้งนี้มันส่งผลต่อสิทธิเสรีภาพในภาพรวมของประชาชนทั้งหมด นะแล้วก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราเห็นว่าลักษณะของคำวินิจฉัยอ่ะมันมีลักษณะที่ขัดแย้งกับระบอบเนี่ยอย่างชัดเจนที่สุด เท่าที่มีมา10 กว่าครั้งเนี่ยเราคิดว่าครั้งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่พูดง่ายว่ามันไม่มีการเหนียมอะไรกันอีกแล้วอะค่ะคือฉันอยู่ฝ่ายเนี้ยฉันมีอุดมการณ์ความคิดแบบเนี้ยฉันก็กล้าที่จะเผยออกมาเลยว่าเฮ้ยฉันมองว่าประเทศนี้ปกครองโดยสถาบันกษัตริย์
อืม
อย่างเงี้ยคือเราคิดว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่การวินิจฉัยครั้งนี้มันสะท้อนออกมาแล้วมันแรงกว่าครั้งก่อนๆแม้เราแปลกใจในผลลัพธ์แต่เราต้องตกใจในการให้เหตุผลนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ตกใจในผลสะเทือน อื่น
อืม
ที่จะมีต่อมาเช่นอาจจะมีการนำคำวินิจฉัยนี้ไปอ้างอิงทั้งในฝ่ายนักการเมืองเองหรือกระทั่งศาลยุติธรรมเองที่เขารับเรื่องต่างๆที่จะมีการฟ้อง มากมายก่ายกองต่อไปในอนาคตเนี่ยเราคิดว่ามันส่งผลสะเทือนไปไกลมากค่ะ
อืมอืม
มันนิ่งไม่ได้อ่ะมันนิ่งไม่ได้สำหรับการวินิจฉัยรอบนี้
ใช่ ถ้ายังคงยืนยันว่าคำวินิจฉัยนี้เป็นคำวินิจฉัยที่มีข้อผูกพันและถูกต้องต่อไปเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชน เชื่อได้แล้วเหมือนกันว่าตอนนี้เราไม่ได้ปกครองในระบบประชาธิปไตยแต่เราปกครองโดยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชอันมีประชาธิปไตยเป็นไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันคงเป็นอย่างนั้น
มี ในทวิตเตอร์ก็ใช้คำนี้อ่ะคุณจอเขาบอกว่าอะไรนะ ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่มีประชาธิปไตยเป็นมุก
เป็น
เป็นมุกนะ
เออใช่ใช่
เข้าท่าดีอยู่นะ
เนี่ยคือถ้าอย่างนั้นมันต้องประกาศไปอย่างนั้นเลยอ่ะคือคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการประกาศไปแล้วนะว่าเราปกครองโดยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชโดย อันมีพระประชาธิปไตยเป็นมุก <laughs> พี่สมยศเอง แน่นอนไม่ได้ผิดคาดใช่ไหมแต่ว่ามันมีอะไรที่เกินกว่าที่ตัวเองคาดคิดต่อคำวินิจฉัยครั้งนี้ไหมครับ
ก็เดาไว้ถูกต้องนะฮะเสียดายไม่ได้พนันกับเพื่อนงวดนี้ ปกติพนันทีไรชนะทุกทีเรื่องแบบนี้นะผลลัพธ์แต่ว่าจริงๆอยากเห็นอาจารย์นิติศาสตร์พากันลาออกเลิกเป็นอาจารย์ได้เลย นะ
ใช่จริงๆ
แต่
พี่เก็บอาชีพไว้ให้เราหน่อยนะเราก็พยายามจะปลูกฝัง
ไม่รู้จะสอนวิชานิติศาสตร์เอง
เด็กรุ่นใหม่อยู่ค่ะ
อาจารย์สาวิตรีถามนิดหนึ่งตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญแต่ละคนเคยเป็นอาจารย์สอนอาจารย์ไหม
มีค่ะมี
แล้วเหรอ แล้วเขาคำวินิจฉัยแบบนี้เขาไม่รู้สึกอายที่จะไปสอนคนอื่นเหรอจริงๆแล้วเขาจะไปสอนลูกศิษย์ต่อไปยังตอนนี้ยังเป็นอาจารย์พิเศษกันอยู่ป่ะตุลาการเหล่านี้ แล้วเขาจะ
ก็มีเขาเริ่มมีเสียงมาเรียกร้องเหมือนกันแล้วนะคะคุณจอม ไม่อยากจะให้คณะเนี่ยเชิญแล้วในหลายๆคนที่เคยเชิญมาสอนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคณะเขาจะ react ยังไงอุ้ยเอาจริงอ่ะ พิษสงของนักกฎหมายเราเห็นมานานแล้วใช่ไหมคะแต่คราวนี้ครั้งนี้น่าสนใจอีกนะก็คือพิษสงของนักรัฐศาสตร์ก็มีนะคะ
ใช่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 เห็นแล้ว
เขียนหนังสือเองนะคะ อันนี้ต้องขอความเป็นธรรมจริงๆไม่อยากขอความเป็นธรรมให้ฝ่ายกฎหมายเลยจริงๆ
ใช่จริงๆผมว่าน่าจะถึงคราวที่คณะนิติศาสตร์ของทุกมหาแต่เราก็คาดหวังทุกมหาวิทยาลัยไม่ได้อยู่ดีนะว่าให้มีการบอยคอตไม่เชิญตุลาการเหล่านี้ไปสอนหรือไปบรรยายอีกเลย แล้วก็บอยคอตเราเข้าไปเลยในเมื่อทางกฎหมายไม่สามารถทำอะไรเขาได้ก็จะใช้กระบวนการทางสังคมในการ sanction เขาก็ได้นี่ใช่ไหม มีในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าให้ทุกคนยกหูโทรศัพท์แล้วไปโทรไปตำหนิมันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งเหมือนกัน ใครมีเบอร์โทรศัพท์บ้างอ่านตุลาการแต่ละคนอ่านเบอร์นี้โทรไปเลยถึงบ้านเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นกระบวนการอันหนึ่งที่จะสามารถเรียกร้องไปได้อันนั้นก็เป็นวิธีการเนอะอันนี้ก็ต้องดูซึ่งก็ทั้งหมดก็สุด แต่ว่านับจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งแน่นอนนี่คือการ ลาดน้ำมันลงบนกองเพลิงจริงๆในคำวินิจฉัยที่ผ่านมาในวันที่10นะฮะแล้วก็น่าจะทำให้ไม่ได้ทำให้ประชาชนหรือเยาวชนหรือผู้คนที่ต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นหยุดการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดจากคำวินิจฉัยในจากเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับเพราะงั้นก็คงต้องดูสถานการณ์การเมืองกันต่อว่าจะเพิ่มความรุนแรงดีกรีความร้อนระอุขึ้นแค่ไหนนับจากนี้นะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ร่วมรายการขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ